2 วันหลังได้รับหนังสือจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดเลย เชิญให้ถ้อยคำต่อพนักงานคุมประพฤติ นี่เป็นความรู้สึกแรกที่เยาวชนนักข่าวพลเมืองชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 เปิดเผยกับสาธารณะ
แต่ก่อนลำน้ำห้วยเคยมีคนมาเล่นน้ำปลูกผัก กินหอยปูปลาแล้วมีมื้อหนึ่งสาธารณสุขเข้ามาประกาศว่า ลำน้ำห้วยใช้ดื่มใช้กินบ่ได้ ว่ามีสารปนเปื้อน
อืม ก็น้องพลอยก็ยังอยากสื่อสารออกไปให้ข้างนอกเขาได้รู้นะ
อยากให้เขารู้ว่าบ้านเราเป็นสะเด แล้วก็อยากให้เขามาช่วยเหลือบ้านเรา
อืม อากาอัน ไอ้ที่พลอยอันที่เขาบอกฟ้องพลอยแล้วที่เกิดคดีความขึ้นมานี่นะ พลอยรู้สึกทางไหน
รู้สึกว่า มาฟ้องเด็กน้อยเฮ็ดหยัง เด็กน้อยเฮ็ดหยังผิด ก็แค่เว้าไปตามความจริงที่เห็น แล้วถ้าลูกเจ้าของถูกฟ้องจั่งซี้แล้วเจ้าของสิเป็นส่ำใด พ่อแม่เขาก็กลุ้มใจคือกันหั้นล่ะ
จากการรายงานข่าวพลเมืองของเยาวชนตำบลเขาหลวง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ถึงการจัดค่ายเรียนรู้คุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ ทำให้เกิดการฟ้องร้องเป็นคดีอาญาฐานหมิ่นประมาท ต่อเยาวชนนักข่าวพลเมืองชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 และสถานีโทรทัศน์ไทย PBS ในฐานะผู้เผยแพร่ข่าว โดยมีบริษัททุ่งคำจำกัด ผู้ประกอบกิจการเหมืองแร่ทองคำในพื้นที่เป็นผู้ฟ้องคดี ทางครอบครัวของเยาวชนที่ถูกฟ้องกังวลใจกับการต้องขึ้นศาลเพื่อต่อสู้คดี และห่วงว่านี่อาจส่งผลกระทบต่ออนาคตของเยาวชน วันนี้ชาวบ้านกลุ่มคนรักบ้านเกิด 6 หมู่บ้าน ซึ่งเป็นกลุ่มชาวบ้านที่เคลื่อนไหวคัดค้านเหมืองแร่ทองคำในพื้นที่ หลังจากทราบข่าวได้เดินทางไปให้กำลังใจเยาวชนผู้ถูกฟ้องคดีและครอบครัว และได้ยืนยันจุดยืนว่าจะอยู่เคียงข้างในการต่อสู้โดยไม่ทอดทิ้งกัน
เราก็ดูว่าเขาจะเดินหน้ายังไงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มันต้องมีเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเราก็ คิดว่า สุดท้ายเดินหน้าของเราความคิดของแม่ไม้ก็คือปิดเหมืองแล้วค่ะปิดเหมืองถาวร <laughs> เรื่องที่ว่าจะเดินหน้ายังไงนี่มันก็ต้องมีหลายคนวิเคราะห์ร่วมกันก่อนค่ะว่าเราจะเอายังไงกันต่อ
ก่อนหน้านี้บริษัททุ่งคำจำกัดฟ้องผู้ดำเนินรายการช่วงนักข่าวพลเมือง พร้อมด้วยผู้ที่เกี่ยวข้องในฐานะฝ่ายบริหารไทย PBS รวมเป็นจำเลย 5 คนในข้อหาหมิ่นประมาท พร้อมทั้งเรียกค่าเสียหาย 50 ล้านบาท คดีนี้ศาลอาญานัดไต่สวนมูลฟ้องวันที่ 21 มีนาคมปีหน้า กรณีที่เกิดขึ้นนางสาวส.รัตนมณี พลกล้า ทนายความศูนย์ข้อมูลชุมชนมองว่า เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นโดยเฉพาะในสื่อสาธารณะควรได้รับความคุ้มครองและหากว่าผู้ถูกกล่าวหาเป็นเด็กยิ่งจำเป็นต้องมีความระมัดระวังมากขึ้นนอกจากการฟ้องร้องกรณีล่าสุดแล้วในช่วงที่ผ่านมาบริษัททุ่งคำจำกัดมีการฟ้องร้องชาวบ้านในอีกหลายคดีทั้งฟ้องหมิ่นประมาทเลขานุการกลุ่มคนรักบ้านเกิดที่ศาลจังหวัดแม่สอดฟ้องแพ่งต่อชาวบ้านกว่า10คนที่ศาลจังหวัดเลยเรียกค่าเสียหายหลายสิบล้านบาทรวมทั้งฟ้องประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเขาหลวงว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ส่วนกรณีที่บริษัททุ่งคำจำกัดฟ้องไทย PBS ซึ่งเป็นสื่อสาธารณะในการรายงานและเผยแพร่ช่วงนักข่าวพลเมืองมองว่าเป็นเรื่องที่สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้และทั้งสองฝ่ายควรใช้พื้นที่สื่อสาธารณะในการนำเสนอข้อมูลของตนเองเพื่อประโยชน์ต่อสาธารณะ